สวัสดีจ้า เดียนมาแจกสูตรยำง่ายๆกับเมนูยำมะม่วงปูม้าไข่แดงเค็มค่ะ ปูม้าสดๆเนื้อใสดูดเพลิน เข้ากับน้ำยำรสเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี ใส่เนื้อมะม่วงลงไปด้วยให้เปรี้ยวตัดรส เข็ดฟันสุดๆ บอกเลยว่าเปรี้ยวปากกันเลยละเย็นนี้ เมนูยำรสเด็ดที่ต้องเคยกินกันอย่างแน่นอนจ้ะ วันนี้เปรี้ยวปากก็เลยจัดปูม้ามาทำยำแซ่บๆซะเลย ทีเด็ดก็ต้องอยู่ที่น้ำยำรสเด็ดกันเลยนะจ๊ะ ลองจดสูตรแล้วไปเริ่มยำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกตำพริกกันก่อน ใส่พริกแดงจินดาลงในครก จากนั้นโขลกให้พริกพอแหลกได้เลย เมื่อแหลกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่มะม่วงจ้ะ นำมะม่วงมาหั่นส่วนขั้วออก จากนั้นปอกเปลือกมะม่วงออกได้เลยนะ เมื่อปอกเปลือกจนหมดแล้วขูดเป็นเส้นๆได้เลยจ้ะ เมื่อขูดจนหมดตามที่ต้องการเตรียมไปยำกันเลย ขั้นตอนการยำใส่น้ำปลาลงในภาชนะผสม ตามด้วยน้ำตาล มะนาว พริกแดงจินดา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะ เมื่อเข้ากันดีใส่ปูม้าลงไป ไข่แดงเค็ม มะม่วงจ้ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะ เมื่อเข้ากันดีใส่หอมแขกซอย ใบขึ้นช่าย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เอาละเมื่อสีแซ่บได้ที่แล้วก็จัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมแซ่บค่ะเมนูยำมะม่วงปูม้าไข่แดงเค็ม สีสวยแซ่บสุดๆ ปูม้าเนื้อกรุบดูดเพลิน เคล้ากับน้ำยำสูตรเจ๊หมูเปรี้ยวปากกันเลยล่ะ ยังไงลองทำตามเดียนได้เลยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันล่ะว่าแซ่บกันไหมนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า